ดู นี่เฮ้ยนั่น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 โอ้โหแบบ ไม่กินอันนี้ที่หลังไม่ต้องนะ
หกสิบขึ้นนะ
ที่หลังไม่ต้อง
หกสิบสามก็ได้
ไม่อยากกินที่หลังไม่ต้องเนี่ยมีการ
ไม่หางคนหางสีดำไง
อ๋อโน่นไล่ไล่หลวงตาโอ้โหผ่านหน้าไปฟิวเลยครับโอ้โหตะกี้หลวงตาถึงกับงงเลยครับแม่ โอ้ ไอ้บัวนี่มันสุดๆแล้วไอ้บัวนี่ ลูกชายของแม่แม่นี่ นักเลงใส่ คนเล่งเลยครับดูโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  แม่ทุกวันเลยครับ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับผมดูอ่ะกัด โอ้ โห เอาครับหลวงตาก็มาครับหลวงตาก็มาโอ้โหทำใจหลวงตาครับผม โอ้ย เออพระเจ้าก็เว้นไว้หน่อยนะบัว หลวงตาจะกับถอยดีครับแม่ เจอกับโอ้โห พระเอกอย่างเราไปนั่นน่ะ ไม่เคยกลัวใครอะครับดูดู เดี๋ยวชักดาบอะ จะโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หืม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  มันก็จะลายๆหน่อยนะเพราะว่า ถ่ายผ่านกระจกอะ หืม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  ไม่ยอมนะนี่ ไม่ยอมเขาอะบัวเนี่ย อืม อืม เรามาดูครับนี่ว่า อยู่หลังบ้านแล้วบัวบานเขาเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ใช่อยู่หน้ากล้องแล้วทำเป็นดีอ้าวโอ้โหโยนใส่เลยอ่ะ เออเขาหมั่นไส้แล้วนะเออเออ เออ อืม เขาขี้เกียจลำลำล่ำไรกับบัวนะ หืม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 แม่แม่ ไม่ได้ยานเด้อ ใส่จักบาทเด้อ ใส่กกหูเลยนะ หืมหืมหืม ดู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  อืม ดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งนั่นน่ะนั่นน่ะมาวะมาวะ มึงจะจับกล้วยโสมึงจับกล้วย มึงจับกล้วยกูจะตีเขา ยังไม่มีใครห้ามมาดูที่ขาก็รู้มีคนห้ามไหม อืมหืม ลงไปหาเรื่องแม่นะ โอ้อันนั้นที่หลวงตาแกทำช่อง พายยอดรักนะครับตรงนู้นนะ แกมาถ่ายบัวบาน อืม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 บัวบานครับ ไม่ได้ใส่นักเลงไม่ใช่นักเลงครับ แต่ใส่กางเกงนักมวย นี่เตะแม่อีกโอ้โห ดูความดื้อของเขานะ นี่ ไล่ไล่ไล่ก่อนนี่
สามสิบแปด
อืม โอ้ดูควานเดินผ่านครับ แม่ แม่ แม่โอ้ยเดี๋ยวจับขาดึงเลย อืม นั่นนั่นนั่นโอ้โห น่าจริงบอกควานอย่าหนีสินี่ น่าจริงอย่าหนีผมไปสิ อ่า ควานก็เดินไปเอา หญ้ามาให้บัวบานนะครับ รู้สึกว่าจะคึกมากแล้ววันนี้นี่
กินสามวันครับ
รู้สึกจะคึกคึกมากโอ้โหดูโยนใส่
เชี่ยหายไปไหนวะ
ลงใต้ ลงตา จึ๊บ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  อืมอืม ทำหน้าอ้วนๆอ่ะ เดี๋ยวรอดูควานเอาอยู่ หญ้ามาให้นะดู บัวบานเราจะทำปฏิกิริยายังไงนะ style ของควานนี่เอาหญ้าให้ที ให้น้อยๆแต่ว่าให้ทีอ่ะ style ผมนี่ทิ้งเอาไปเลย เต็มที่ แต่ว่าให้นานนะ อืม
ไหนมึงอยู่ไหน ไหน ฮะ
อ้วนของเรา
เอามึงไปสั่งของมาและบอก
โอ้ยหิว
กูโทรหาคือบ่รับ
หิว
กูโทรหาคือบ่รับ
หิวหิว
ตอนเช้าแปดโมง
โอ้โห
เออตอน ฮะ
เห็นพ่อก็ไม่ใช่อย่างนี้นะมั้งโอ้เห็นพ่อก็ทำใส่เหมือนเดิมอะ ถ้ามีคนมานั่งอยู่ตรงนี้
กำไรหาง
เป็นภาษา เป็นเหมือนกับว่าเป็น character ของเขานะ เป็น ความน่ารักของบัวบานอะ อืมอืม เห็นควานแล้วเห็นควานเดินมาแล้ว แต่ว่าควานเขาจะมีโปรแกรมขี่ หมายความว่าผมได้คุยกับน้องเขาแล้วว่า ต้องพาบัวบานกับชื่นใจเดิน เกือบทุกวันนะ
ไม่รถโรงเรียน
ดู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  นี่เฮ้ยนั่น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 โอ้โหแบบ
เออ
ไม่กินอันนี้ที่หลังไม่ตั้งนะ
หกสิบคืนน่ะ
ที่หลังไม่ตั้ง
หกสิบสามก็ได้
ไม่อยากกินที่หลังไม่ตั้งเนี่ยมีการ
ไม่หางคนหางสีดำไง
อ๋อโน่นไล่ไล่หลวงตาอีกโอ้โหผ่านหน้าไปฟิวเลยครับโหตะกี้หลวงตาถึงกับงงเลยครับแม่
นะครับเพื่อน
โอ้ ไอ้บัวนี่มันสุดๆเลยไอ้บัวนี่
คิดว่าเขาจะพอไหม
อะไรนะ
ดูนะครับดูนะครับเอาละครับ
ได้นะครับ
คิดว่าเขาจะพอเหรอ
บัวบาน บอกว่า
เออกินก่อนเสียดาย
ใครอย่ามาเข้าใกล้รัศมีนี้ครับ หลวงตาบอกโอ้หัวแตกหลวงตาโอ้โห กะจะปาออกไปแต่เสียดายหญ้า
น้ำยาขนมจีนสามวันยังไม่หมด
ครับ ถ้าว่าไม่เสียดายหญ้านี่โอ้โหไล่ไล่ไล่รถอีกแน่ ไล่ครับไล่ทุกอย่างที่อยู่ในนี้ อย่าไล่แต่พอเด้อ บางครั้งก็ลืมตัวไล่พ่อด้วย วันนี้ควานควานการไม่ไปฝึกช้างเหรอครับควานการ คุณไม่ไปฝึกบัวบานเหรอวันนี้
เงี้ย
นอนลงนอนลง
ต้นไม้ยังไม่เสร็จนะ
โอ้ปลูกต้นไม้ยังไม่เสร็จนะครับเชิญบอกว่าคุณปลูกต้นไม้ตอนตีสองจริงไหมครับ
นะ
เขาบอกว่าคุณปลูกต้นไม้ตอนตีสอง
คือเวลาดีอะคือนอนไม่หลับก็เลยเอามาปลูกต้นไม้
อ๋อ โอ้โหเป็นวิธีคลายเครียดที่ดีนะ นอนไม่หลับก็มาปลูกต้นไม้ตอนดึกๆนะครับ ดูดูเพจของเรา ตอนนี้ครับไม่ไหวที่เคลียร์ครับ มาเฟียมาเฟียคุมบ้าน ใครมานี่ผม เอ่อสะบึกสะบึกสะบึกคึกใส่หมดนะฮะ ไม่สนใจใครครับตอนนี้กินอยู่ครับเงียบๆแม่พี่ก็กิน อ๋อติดติดอะไรต้นเสาบัง อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่ได้แอบแอบถ่ายเขานะดูเขาเผลอๆอืมไม่มีควานไม่มีคนด้วย กินหญ้ากินอะไรเงียบๆครับ เนเปียเป็นหญ้าที่ถือว่ามีโปรตีนสูง โอเค